ทั้งคู่ยัง
ห้าสี่สามสอง
พี่บุ๊กยังไม่เสร็จ ได้ได้
พี่บุ๊คไปอ่ะไป
อานัทค่ะไอ้ไอค่ะวันนี้มาส่งพี่
พี่พี่
ครับ
พี่นะครับเอ่อเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
เป็นครั้งสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
ก็
งาน
ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ ที่มาส่งพี่เขานะครับ ก็วันนี้ก็จริง ๆ ทุกคนก็คงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วก็ทุกคนก็เสียใจ วันนี้จะเห็นว่าบรรยากาศในงานก็ ก็มีทั้งคนที่ ที่รักพี่นัทจากหลาย ๆ ที่เป็นแฟนคลับ เป็นคนที่ติดตามข่าวเยอะมาก ๆ แบบ ลุงป้าน้าอา อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พี่ ๆ สื่อมวลชนเนี่ยแหละ จริง ๆ ก็เป็นเพื่อนในวงการเดียวกัน ก็ต้องแบบขอบคุณมาก ๆ ที่เห็นวันนี้ก็ หลาย ๆ ครั้งที่ลึก ๆ อาจจะที่พี่พุฒจะพูดตลอดว่า พี่นัทจะคิดว่าบางทีคนไม่รักแกหรือเปล่า หรือว่า เอ๊ะ แกอาจจะบางทีเจอกระแสอะไรต่าง ๆ นานา อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วแหละ ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ก็ส่วนหนึ่งก็คือเห็นว่ามีคนรักพี่เขาเยอะจริง ๆ วันนี้ส่วนคนที่รักพี่นัทก็คงเสียใจอะครับ กับ กับวันนี้ แล้วก็ เอ่อ ก็คงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ให้ ให้พี่เขาจากไปอย่างสงบอะครับ
เราได้บอกอะไรกับพี่เขาไหมคะตอนที่แบบไปช่วยยกร่างเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ตลอดที่อยู่ในงานเนาะ ไอซ์ก็จะพูดแค่ว่าขอให้พี่ไป ไปดีนะ พี่ ขอให้พี่ไปในทางที่พี่อยากจะไป ขอให้พี่ไปสู่สุคติ ขอให้พี่ไปสงบ ขอให้เรามีโอกาสได้เจอกันอีกสักวันหนึ่งครับ
ตั้งแต่พี่เขาไม่อยู่จนถึงวันเนี้ยเราแบบมีฝันมีอะไรบ้างไหม
ตั้งแต่
คือตัวผมเองอะคงแบบไม่ ไม่ได้ฝันถึง ไม่ได้ จะบอกว่าถ้าความเชื่อเนาะ พี่เขามาหาหรือเปล่า อันนี้พูดตรง ๆ ว่าพี่เขาก็คงไม่ได้มาหาด้วย ไอซ์จะบอกเลยว่า คือช่วงที่เกิดเรื่องพี่นัทเนี่ย ไอซ์นอน นอนเช้าเกือบทุกวัน
อืม
ก็นอนเช้าทุกวัน เพราะว่านอกจากทำงาน ทำรายการ แต่ทั้งรายการของทีวี รายการออนไลน์นะครับ ก็ ยังมีงานของพี่เขาขึ้นมาด้วย มีเดินทางไปเชียงราย ไปดูเรื่องไปสอบปากคำ อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลานอนเนี่ยน้อย บางวันอะ สองสาม ชั่วโมง อะไรเงี้ยครับ ก็พี่เขาก็ยังไม่ได้มา แต่ถ้าถามคนใกล้ชิดหลาย ๆ คนก็อาจจะมีแบบไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างในส่วนของผลคดีที่มันสรุปออกมาแล้ว
อืมครับเรื่องต้น
อืม
ว่าเป็นการที่เหมือนทาง เอ่อ ทางพี่นัทเอง
ที่เรา
อ่า ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้เรา เราอยากบอกยังไง หรือเราได้มีการพูดคุยกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไงบ้างไหมคะ?
จริง ๆ ได้คุยกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในเหตุการณ์ พยานทุกคนก็คุยกันตลอดนะครับแล้วคุยถามเรื่องราวทั้งหมดแหละ
อืม
ถามจนกระทั่งตั้งแต่คดีมันยังไม่ได้จบอะครับ ก็ทุกอย่างมันก็เคย เคย ถ้าเกิดว่าใครสนิทกับไอซ์ ไอซ์ก็จะบอกไปว่า เออ หลาย ๆ อย่างมันก็อาจจะบ่งชี้ไปในทางทิศทางนี้ แต่ว่าสุดท้ายไอซ์ก็ไม่การันตี ไม่ได้ฟันธงว่ามันจะต้องเป็นแบบไหน จนกระทั่งกว่าเจ้าหน้าที่จะ จะพิสูจน์ทุกอย่าง แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนี่ต้องขอบคุณด้วยตั้งแต่ ตั้งแต่ภาคหนึ่งใช่ไหมครับนนทบุรี
อืม
บางกรวย ตำรวจทุกภาคส่วนเห็นบอกว่าขนกันมาหมดเลย พิสูจน์หลักฐานด้วย ก็ถือว่าขอบคุณมาก ๆ ที่แบบเอามาพิสูจน์เรื่องนี้เพื่อให้มัน มัน มันกระจ่างว่าสุดท้ายแล้วคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งหลักฐานมันชี้ชัดแบบนั้นก็ต้อง
อืม
ก็เคารพการตัดสินใจของพี่เขาครับ
อืม อย่างส่วนตัวช่วงที่เราทำรายการมา ที่มีการตามหาความจริงอะไรก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยค่ะ มันมีเสียงมาทั้ง สอง ด้าน ทั้งแง่ที่แบบว่าเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่นำเรื่องราวของพี่ออกมาเผยแพร่ อันนี้ส่วนตัวไอซ์อยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามบ้าง?
เอ่อ เราอยู่ในวงการข่าวอะครับ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับสื่อไหน กับใคร ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการหรือไม่คนนอกวงการ เรื่องนี้ผมว่าเป็นข่าวอยู่แล้ว
อืม
แต่เราจะทำข่าวออกมาในรูปแบบไหนที่จะให้เกียรติพี่นัทได้มากที่สุดให้เกียรติครอบครัวได้มากที่สุด
อืม
ผมว่าทุกคนรู้สไตล์การทำงานอยู่แล้วว่าปกติอย่างไอซ์เองพี่พุทธเองทำงานสไตล์ประมาณไหน
อืม
หรือแม้กระทั่งสื่อหลายๆสื่อทำงานสไตล์ประมาณไหน พอ พอวันนี้มันเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ เราต้องบอกว่าเราก็ เราก็เคารพเกียรติของคนตายมากๆ แล้วก็ให้ ให้ความเป็นธรรมกับพี่นัท
อืม
เพื่อมันมีเสียงที่อาจจะพูดไปต่างๆนานาในทิศทางที่อาจจะ ผมต้องบอกว่ามันมีทิศทางที่ไม่ดี
อืม
เมื่อมันมีทิศทางที่ไม่ดีเกิดขึ้น พี่นัทพูดอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ไอซ์ พี่พุทธ ทีมงาน คนที่รักพี่นัทถือว่าเป็น เป็นกระบอกเสียงให้ได้ในส่วนหนึ่งที่จะตอบได้เท่าที่ตอบ เมื่อพี่นัทเขาตอบอะไรไม่ได้แล้ว เพื่อให้การจากไปพี่นัทสงบที่สุดครับ
อืม
แล้วเราเสียใจ
เรายืนยันว่าที่ผ่านมาก่อนที่เราจะทำเรื่องราวต่าง ๆ ได้มีการคุยกับทางครอบครัวขออนุญาตอะไรเป็นที่เรียบร้อย
ขออนุญาตหมดครับ ก็คุยตั้งแต่วันแรก จริงๆแล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้เปิดเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกเนาะ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปวันแรกที่มีข่าวว่าพี่นัทเนี่ยเริ่ม เริ่มจากไป
อืม
ไม่ใช่คนที่ใกล้ตัวที่สุดในการเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
อา ใช่
ณ เวลานั้นไอซ์เองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่นัทเป็นอะไร ไอซ์ได้ข้อมูลจากคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
อืม
คนที่ไปเจอร่าง ได้คุยกับกู้ภัย ได้คุยกับพี่สื่อที่เขาเข้าไปก่อน
อืม
ได้คุยกับกู้ภัยที่เข้าไปก่อน จนกระทั่งทุกอย่างมันก็แน่นอนนะครับ ทุกคนก็ต้องเช็คข่าวเนาะ มันก็จะกลับมาหาที่คนใกล้ตัวที่สุดนั่นแหละ
อืม
เสร็จปุ๊บ แล้วสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไง มันก็เลยเกิดจากการที่ว่าเราก็ confirm ว่าพี่นัทจากไปจริงๆ
อืม
ส่วนจากไปด้วยอะไร จะอะไรก็ตาม เดี๋ยวก็ต้องรอไปตามกระบวนการ แต่วันนี้ผม confirm ได้แค่ว่าพี่นัทจากไป จะสังเกตว่าทีมที่อยู่ใกล้พี่นัทที่สุด จะไม่ได้เป็นทีมแรกในการที่จะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดจากความสงสัยอะครับ บางข้อสงสัยที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่เราต้องชี้แจง เราก็จะชี้แจง
อืม
บางข้อสงสัยที่เราคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องชี้แจง เราก็ไม่ได้ไปพูดถึงมัน
อืม
ถ้าอะไรมัน มันหนักแล้วมันเป็นผลกระทบจำเป็นกับพี่นัทมากที่สุด ไอ้ว่าสิ่งนั้นเราก็จะตอบ
อืมแต่คือเรายืนยันว่าเราได้มีการคุยกับครอบครัวเรียบร้อย
ครับ คุยคุยตลอดครับ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกคุยกับครอบครัววันแรกพอไปเจอเนี่ย สิ่งแรกที่บอกเลยว่าใครประสานครอบครัวพี่นัทได้ฝากคนนั้นประสานหน่อย ก็มีเพื่อนที่ ที่บอกว่าประสานกับครอบครัวพี่นัทที่เชียงรายได้ก็บอก สิ่งแรกที่ไอ้พูดเลยว่าไอ้รับโทรศัพท์เมื่อไอ้รู้ว่าพี่นัทจากไป ไอ้ ไอ้ ไอ้คุยกับคนปลายสายว่าคนตรงนั้นน่ะมีใครที่ติดต่อครอบครัวพี่นัทได้ไหม
อืม
ถ้าติดต่อได้ฝากแจ้งครอบครัวก่อนเลยว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อืม
เพราะไอ้รู้ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันจะขึ้นหน้าโซเชียล
อืม
อยากให้ครอบครัวได้รู้จัก ไม่ว่าจะใครก็ตามที่ไม่ใช่โซเชียลอะ ที่เขาโทรไปบอกก่อนเลยครับ มันจะน่าจะ น่าจะ กระทบจิตใจเขาน้อยที่สุด อืม
อืม แล้วอย่างวันนี้ที่เราได้มาเจอบิ๊ก เราได้มีการพูดคุยหรือเคลียร์ใจอะไรกันไหมคะ ยังไงบ้าง?
คือเราไม่ได้ ไอซ์เองไม่ได้ติดใจอะไรกับ กับทางบิ๊ก แล้วก็พยานทั้งทุกคนนะครับ
อืม
เอ่อ ไม่ได้มาเคลียร์อะไรครับ ก็มีแต่ให้กำลังใจแหละ ก็บอกว่าให้น้อง น้องเดินหน้าสู้ต่อไป วันนี้ในเรื่องของอะไรก็ตามที่น้องอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้อะครับ
อืม
ก็ให้ ให้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนาะ มันเป็นบทพิสูจน์ไปแล้ว พอเวลามันผ่านไปกระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้น น้องก็ได้พิสูจน์แล้วแหละว่ามันไม่ได้เกิดการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้น ส่วนใครจะวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อมูลอะไรที่ได้รับมา อันนี้ผมว่าก็แล้วแต่มัน มัน
ความคิดเห็น
ไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ย่อมมีคนคิดต่างอยู่แล้วครับ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายเราเสียใจไหมคะในฐานะที่เราสนิทกันเราทำเพื่อพี่ของเราแต่สุดท้ายโดนหาว่าหวังเรตติ้ง
อืม อ่า ไม่ ถ้าเสียใจไหมที่คนวิจารณ์นะครับ ผมไม่ได้เสียใจที่คนวิจารณ์หรือเปล่า แต่ว่าขอบคุณคนที่ติดตาม ขอบคุณคนที่คอยดู ผมว่าทุกคนที่วิจารณ์ก็คงเป็นคนที่หวังดี เพราะอยากจะรู้ว่าความจริงคืออะไร วันนี้คำวิจารณ์เหล่านั้นเราก็ทำให้เต็มความสามารถแหละครับว่าเราจะได้คำตอบออกมาเป็นยังไง เมื่อวันนี้กระบวนการมันออกมาแล้ว ผมว่าทุกอย่างมันสิ้นสุด มันบทสรุปมันจบไปแล้วว่าวันนี้พี่นัทเลือก เลือกแล้ว ดังนั้นไอซ์ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดเพื่อจะพิสูจน์ไม่ให้คนไปคิดอื่นๆว่า ไปกล่าวหาใครว่าทำร้ายไหม ไป เอ่อ ตีความต่างๆนานา สุดท้ายคือวันนี้มันตอบได้ว่าพี่นัทเลือกเองครับ โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณครับ
มีอะไรจะบอกแบบเป็นครั้งสุดท้ายไหมที่แบบวันนี้
แป๊บนึงนะ
บอกพี่นัทเหรอครับ
แล้ว อ่าใช่ครับ
ก็ ทุกคนทำเพื่อพี่วันนี้ทำให้ดีที่สุดแล้ว ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันที่เหลือไว้ก็ฝากเอาไว้เป็นผลงานความทรงจำภาพที่น่ารักของพี่นัทก็
จดจำสิ่งดีๆของพี่เขา
ไปย้อนดูของพี่เขาได้นะครับ พี่เขาก็สร้างสิ่งดีๆไว้กับสังคมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคดีความข่าวต่างๆที่พี่เขาได้ไปทำมา ผมว่าใครที่ได้รับการช่วยเหลือหรือเคยคุยกับพี่นัทจะรู้ว่าพี่นัทเป็นคนที่น่ารักมากๆครับ ก็ขอให้พี่นัทไปสู่ภพภูมิที่ดี
โอเคครับ
ครับ